นะคะ
สวัสดีค่ะช่องแม่ดาวกกอกนะคะอันนี้
เดี๋ยวนี้มันทันสมัยเนอะ
ค่ะ
ค่ะทันสมัย
เนอะ ทัน
ค่ะ
ปู่ยกไหวไหม
สมัย
เร็วเร็วมากเนาะแค่เทคานก็ยกแผ่นปูนมาใส่เลยไม่ต้องมาก่อ
ปู่ยกไม่ไหวนะปู่บอกว่าไม่ไหวนะคะ เพราะว่าปู่เป็นคนแรงน้อยนะคะ
มันทันสมัยเมื่อก่อนนี่หูพอจะได้เนอะ
ค่ะนี่
ก่อแล้วก่ออีกก่อแล้วเบี้ยวบ้างบูดบ้าง
นะคะก็มีช่าง
อันนี้สบาย
ถ้าแบบเมื่อก่อนเน่ะเป็นเดือนก็ไม่เสร็จเนาะ
พี่อ๋อนะคะก็มาช่วยนะคะ
ไม่เสร็จไม่เสร็จ
อันนี้ใช้เวลาไม่กี่วันค่ะ
จ้างานหนักๆก็จะผ่านไปเนาะ
ใช้เวลาไม่กี่วันก็จะเสร็จแล้วนะคะนี่ค่ะ
นะคะใครเป็นอะไรแอน
ที่นี่ไหม
ช่างซุนนะคะ
นี่
มีอุบัติเหตุนิดหนึ่งค่ะ
ก็มาใส่อีก
แต่ว่าช่างซุนก็ยังที่จะสู้นะคะจะ
แผ่นหนึ่งนะคะ นี่ค่ะก็มียูทูบเบอร์หลายคนนะคะที่ช่วยกันเนาะมีบ่าวนกมี
สู้ทำงานนะช่างซุนเป็นคนที่น่ารัก น้องนะคะน้อง
อดิศรพี่อ๋อนะคะแต่พี่อ๋อนี่เขาจะแข็งแรงมากเพราะว่า
ตั้งแต่ทำงานร่วมกับช่างซุนมาช่างซุน
พี่อ๋อนี่จะใหญ่กว่าเพื่อนนะคะแข็งแรงกว่าเพื่อนค่ะ
เขาบอกว่าถ้าไม่มีพี่เอ็นก็ไม่มีเสียงหัวเราะนะคะว่า
นี่นะคะ
ขึ้นเสมอเลยนะ
อันนี้ก็จะเป็นอีกแผ่นหนึ่งนะคะก็จะเสร็จเป็นล็อกที่สองนะคะ
กล้ามยกน้ำหนักเลยนะคะพี่อ๋อนี่
หนักมากค่ะ100 กิโลนะคะ
ติดได้ไหม
ลูกเรียนชั้นไหนคะเรียนม.1 ค่ะน้องแอน
ติดเอาตามขึ้นไปเอาตามเอา
ช่วย
นี่นะคะก็ต้องช่วยแรงช่วยกันนะคะ
ตามเอาเอา ยกมัน
นี่
แข็งไง
นะคะค่ะ
ระวังได้ตัวแรงไหมพี่
เดี๋ยว
แรงพี่มาแรงไหม
นี่เอาไม้ไหม เอาไม้ไหมนี่นกไม้นี่
ว่าเมื่อเช้าก็เอาแผ่นออกแล้วนะคะแอดแอนก็ขออนุญาตนั่ง
เออนั่นแหละไม้นั่นแหละ นี่นะคะ
ต่อไปก็จะเป็นล็อกที่3พวกเราก็จะย้ายที่นะคะ
ถ้ามีเยอะเนาะหลายๆคนช่วยกันมันก็เร็วค่ะ
จ้ะ ว่าล็อกที่3 ก็จะมาแล้วนะคะ
เห็นไหม
แอดแอนก็จะยกล่องออก
ยูทูบเบอร์ที่อยู่ที่นี่ก็ ร่วมแรงร่วมใจกันทุกคนนะคะ
ต่อไปก็จะเป็นล็อกที่3นะคะ
นี่ล็อกนี้เราก็ถอยค่ะเราก็ถอยเนาะ
นะคะต่อไปก็ใส่ล็อกที่3นะคะเร็วค่ะ
ค่ะ
รับรองเสร็จนะคะเสร็จก่อนเที่ยงแน่นอนนะคะ
เสร็จก่อนเที่ยง
ก่อนเที่ยงเหรอ
ค่ะเดี๋ยวเราตามไปดูนะคะ
ไม่ ถ้าทำตอนนี้ก็ น่าจะเสร็จก่อนเที่ยงเนาะ
พี่อ๋อนี่แข็งแรงกว่าเพื่อนเลยนะคะเพราะว่าใหญ่กว่าเพื่อน
ครับ
กล้ามใหญ่
กล้ามหรือพุงครับ
กล้ามค่ะกล้าม
กล้ามเนาะ
ค่ะ
เรียกว่าซับเลย
เนี่ยเดี๋ยวผมยกเข้าให้ดีกว่า ใครอยากได้ยอดวิวเดี๋ยวยกขึ้นโชว์เลย ไหนมีเปล่า
พี่อ๋อท่าทางจะยกคนเดียวไหวมั้งแผ่นหนึ่งนี่ ลองยกดูซิกล้ามใหญ่นะตอนนี้กำลังใช้กล้ามนะคะ
นี่ดูกล้ามนี่ดูกล้าม
เขาไม่ให้ใช้พุง
ดูกล้ามดูกล้าม
เขาให้ใช้กล้ามไม่ได้ให้ใช้พุง นี่นะคะก็จะอยู่ตรงนี้เนาะ โอ้ยไปใกล้ไม่ได้ค่ะเพราะว่าเสียงมันดังเนาะอยู่ไกลๆค่ะ อยู่ไกลๆค่ะเสียงดังเนาะ สวัสดีนะคะทั้ง9ท่านนะคะนี่ค่ะมายกเอาตรงนี้นะคะ สวัสดีนะคะทั้ง8ท่านนะคะ เราอยู่ไกลๆค่ะเพราะว่ามันเสียงดังเนาะตัดเหล็ก โอ้ดูปู่จะลองยกดูนะ มีแต่แสงแดด
จ้านะคะร้อนมากเลยนะคะ หลังจากที่ฝนตกนะคะ
สวัสดีนะคะทั้ง9ท่านเด้อ
น้ำ
ค่ะนี่ก็จะยกขึ้นรถเข็นแล้วนะคะ ค่ะกำลังยกขึ้นรถเข็นไปเนาะ สวัสดีนะคะทั้ง7ท่านนะคะเพราะว่าช่วยกันยกแล้วก็เอาไปใส่นะคะเอาไปทีละ3แผ่นเนาะ ทีละ4แผ่นค่ะ
ถ้ามันเข้ายากบอกนะ
ได้แล้วขนาดนั้น
เพราะว่า4แผ่นนี้ก็จะได้ล็อกหนึ่งพอดี
เดินคนเดียวเดินคนเดียวแล้วก็รับสองอ่ะ
สี่แผ่นก็ล็อกหนึ่งล็อกหนึ่งพอดีเนาะ เอาไปทีละล็อกทีละล็อกหก เสร็จเร็วแน่ๆค่ะ เข้ามาเป็นกำลังใจให้แม่ดากกอกด้วยนะคะ ไปกันค่ะเราก็ตามมาดูเนาะ ตามมาดูแล้วก็ตามไปดูนะคะ โอ้เขาเดินเร็วมากค่ะ
เฮ้ยเข้านี่ดีกว่าพี่ เข้านี่ง่ายกว่า เนี่ยเข้าทางนี้ก็ง่ายเนี่ยทางนี้ก็ ยก เคย เข้าทางนี้ง่ายกว่า
เหลืออีกวันที่25นี่ก็ หมดการกักตัวนะคะเห็น FC แจ้งมาเนาะ
ไปได้เหรอ ไปได้เหรอ
เข็นมาเข็นมา
อ่ะได้ไงแค่เนี้ย
โอ้ย หายหรือยัง รอซื้อยาไปให้กินอยู่นะคะ
ไม่ได้ไม่ได้ มันสูงเกิน ได้แค่นี้แหละสุดแล้ว
เวอร์ชันสะดวกเอง
ต้องช่วยกันยกหลายๆคนเนาะ
จำแกก็ช่วยนะคะหมอบอกไม่ให้ยกก็ยกนะคะจำอ่ะกล้องไทย
ไปเลย นี่ตามมองเลย
ก็จะเสียงดังนิดหน่อยนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้แม่ดากกอกด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ